เอาไหนล่ะ วิดีโอหรือยังสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีทุกคนบนโลกใบนี้สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูการถอด ชิ้นส่วนประกอบของเครื่องยนต์นะครับ มาดูเราจะถอดยังไง มาดูหลักการของผมนะครับ ผมคิดว่าหลักการนี้น่าจะมีประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า เราจะถอดชิ้นส่วนออกแต่ละชิ้นส่วนได้ยังไงนะครับถ้ามีรอยต่อแบบนี้ถ้ามีรอยต่อแสดงว่าถอดแยกชิ้นออกจากกันได้นะครับ ส่วนเฟืองโซ่ mark สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ mark สตาร์ทเครื่องยนต์เราถ้าเรามองไม่เห็น mark แล้วก็เอาเดี๋ยวผมจะเอาสีมาขีดไว้นะครับเอาสีมาแต้มไว้ครับ เอาสีมาแต้มไว้แต่ละเฟืองให้มันกบกันตรงไหนนะครับเอาสีแต้มไว้เลยนะครับถ้าเราไม่มั่นใจ แต่จริงๆก็จะมีสีบอกอยู่แล้ว มีรอยแต้มอยู่แล้วนะครับมีรอยแต้มอยู่แล้วนะครับมีรอยแต้มมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็มี mark เฟืองมาอยู่แล้วนะครับมี mark อยู่แล้วนะครับ mark ที่เราให้เข้าใจว่า mark มี3ตัวที่จำเป็นจริงๆก็คือ mark ดูลูกสูบเลื่อนขึ้นแล้วก็ mark จ่ายน้ำมัน จากปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้นนะครับ mark ลูกสูบนะครับ mark ลูกสูบแล้วก็ mark ปั๊มนะครับสองอย่างก็เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดแล้วถ้าน้ำมันไม่ตันนะครับถ้าน้ำมันยังไหลออกมา ที่หัวฉีดของเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดได้เหมือนเดิมนะครับสอง mark ก่อนนะครับสอง mark ครับ สาม mark ลูกสูบนะครับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพลาข้อเหวี่ยง mark ลูกสูบ mark ลูกสูบลูกสูบเลื่อนขึ้น ถึงตำแหน่งที่ศูนย์ตายบนนะครับตำแหน่ง TDC ด้านบนสุดลูกสูบเลื่อนขึ้นมาสูงสุดแล้วก็ พร้อมที่จะจ่ายน้ำมันด้วย mark ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ mark ปั๊มเชื้อเพลิง ครับ แล้วก็ mark ของกระเดื่องกดวาล์ว3 mark เครื่องยนต์ก็จะทำการสตาร์ทติดได้สายไฟทั้งหลายแหล่เราไม่ต้องไปสนใจมันมากครับเนี่ยมันไม่อะไร มีอะไรหรอก มาดูเน้นๆกันเลยเน้นสามารถให้สตาร์ทติดได้ สายไฟทั้งหลายแหล่ก็จะเป็นสายไฟ ต่างๆ ตัวเซ็นเซอร์บางคนถามว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับมีอะไรบ้างครับ เวลาที่ เนี่ยก้านมันหลวมนะครับก้านถ้าเกิดก้านหลวมนะครับ แบริ่งก้านหลวมนะครับแล้วก็แบริ่งเพลาข้อเหวี่ยงหลวมไม่มี mark ตรวจจับนะครับไม่มี mark ตรวจจับหรือว่าเวลาที่ว่า ปั๊มน้ำมันเนี่ยปั๊มน้ำอ่ะปั๊มน้ำเสียก็ไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ปั๊มน้ำไม่มีนะครับเขาไม่ได้สร้างเอาไว้ให้นะครับไม่ได้สร้างเซ็นเซอร์ปั๊มน้ำไว้ให้นะครับ เซ็นเซอร์จะมีอยู่แค่เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงแล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับเพลาเราริ้นแล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับ ความร้อนและความเย็นนะครับนี่ทั่วไปมีอยู่7ตัวเซ็นเซอร์นะครับ เวลา เรามาดูถึง คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ถ้าซีลคอมเพรสเซอร์แอร์มันรั่วออกมาเมื่อไหร่แล้วแอร์ไม่เย็นเนี่ยก็ไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับเนี่ยถ้าซีลคอมแอร์รั่วออกไม่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับเราต้องเสียเวลาไปถอดไปแช่น้ำดูแล้วไปจุ่มน้ำดูว่าซีลคอมแอร์มันรั่วหรือเปล่านะครับนี่ครับเซ็นเซอร์ไม่ได้ตรวจจับได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่า วิศวกรเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ทุกอย่างเขาออกแบบมาให้แค่บางส่วนเท่านั้นครับโอเคคลิปนี้ก็จะว่าสวัสดี <laughs> วันนี้วันหยุดครับไม่ได้ไปส่งปูน ก็เลยมาพาฝึกเทคนิคการซ่อมรถยนต์กันต่อนะครับ เดี๋ยวถ้าจังหวะดีๆผมก็จะพาซ่อมแอร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีงบประมาณไปลงทุนเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูแล้วก็จะทำวิดีโอให้ดูนะครับ ส่วนง่ายๆเลยถ้า แอร์ไม่เย็น ลำดับที่หนึ่งเลยก็มีการซีลคอมแอร์รั่วนะครับต้องถอดคอมแอร์ไปแช่น้ำดูนะครับแล้วก็เปิดลมเข้าไปในคอมแอร์นะครับอุดรูให้ดีนะครับว่าน้ำมันรั่วออกมาจากรูคอมแอร์นี่หรือเปล่าจากรูซีลด้านหน้านี่หรือเปล่านะครับนี่นะครับ น้ำยามันรั่วออกได้นะครับเพราะว่าน้ำยามันต้องเข้าไปอยู่ในคอมแอร์นะครับ อย่างนี้ก็ ไม่ได้ลงอะไรดูแล้วครับ เดี๋ยวก็ว่ากัน